นึกถึงท่าโจ๊ะโจ๊ะอืม
โจ๊ะโจ๊ะ ก็ต้องแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะเจ็ดเจ็ดด้วยใช่ไหม
เออเจ็ดเจ็ดพี่เจ
เจตลิน
ถูกต้อง
แล้วมันโจ๊ะยังไงอะ
นี่เพลงช้าอย่างอย่างนี้เลยอ่ะ
โจ๊ะอย่างนี้เหรอโอ้
เพลงเร็วนี่ยิ่งกว่านี้อ่ะ
เย่ โอ
จะบอกว่าความโจ๊ะเนี่ยมันอยู่ในสายเลือด
อ่าเปิดเพลงมาเต้นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไร
อ่า ค่ะ ดังนั้นวัยรุ่นอย่างเราใช่ไหมจะต้องมาโจ๊ะกันมามีความสุขกัน
อ่ะฮะ ใช่ โจ๊ะแบบไทยๆ
ถูกต้อง
นะคะ Big Mountain Music Festival ครั้งที่เจ็ด
เจ็ดค่ะมาโจ๊ะมาแบบเที่ยวมาแบบว่าสุดเหวี่ยงกันอย่างนี้
แค่คิดก็สนุกแล้ว
อืม
และนอกจากจะมาแบบว่า Big Mountain ความสนุกมันๆแล้วเนี่ยฟังดนตรีดูคอนเสิร์ตยังได้ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะคะ
ใช่มาทริปเดียวคุ้มเที่ยวยาวเลย
อ่ะ ขึ้นเขา
อ่ะ
ลงทะเลหาดชะอำก็มีนะ
จ้ะ แก่งกระจานก็มี
อ่าทะเลหมอกสวยๆนะคะก็มากันเยอะๆนะคะจังหวัดเพชรบุรีดีมากเลย Big Mountain Music Festival ครั้งที่เจ็ด
วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้นะคะ ที่
แก่งกระจานคันทรีคลับค่ะ
จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
มาโจ๊ะมาสนุกกันเยอะๆนะคะ
เจอกัน